พานุพงศ์ หงส์วนินทร์ หมายเลข 27 สุริยัน สมศรี หมายเลข 13 ณัฐวุฒิ ชุมแน่น หมายเลข 7 อนุชิต ลาลิน หมายเลข 25 เศรษฐวัฒน์ อินทา หมายเลข 19 ธีรพัฒน์ ตั้งอยู่ดี หมายเลข 15 อภิชาติ บำรุงตน หมายเลข 8 พิษณุ บำรุงตน หมายเลข 6 ณัฐชัย สุทธิ หมายเลข 10 ปัญญาพล นรสาร หมายเลข 33 ธวัชชัย หานนบ หมายเลข 5 ปัญญานันท์ บุญเพ็ง หมายเลข 29 ธนวัฒน์ เคารพ หมายเลข 1 สมเกียรติ กลิ่นเฉย หมายเลข 16 สุภกิจ นรสาร หมายเลข 2 อัตภพล ศรีโนนยาง หมายเลข 17 คุชพงษ์ แสงจันดี หมายเลข 21 อุดมทรัพย์ สินชัย หมายเลข 23 ณัฐพงษ์ นรสาร หมายเลข 28 นพรัตน์ วังสาวดี หมายเลข 24 สนธยา คุสุวรรณ หมายเลข 20 ทรงเกียรติ สุขสกุล และหมายเลข 14 ทวีชัย เสาชิด เป็นชื่อผู้เล่นของด้านเชียงน้อยครับ กรรมการให้ความยุติธรรมทั้งสี่ท่านครับ สมประสงค์ แก้วอ้าย ผู้ตัดสินที่ 1 วิตนันท์ นึกชอบ ผู้ตัดสินที่ 2 กิตติพงษ์ ทองนาค ผู้ตัดสินที่ 3 และวรวิทย์ สุรินทร์ทอง ผู้ตัดสินที่ 4 ครับ เรียนเชิญท่านรอง เรียนเชิญคณะผู้บริหาร เรียนเชิญท่านสมาชิก ท่านหัวหน้าส่วน และท่านปลัดร่วมถ่ายรูปกับนักกีฬาคู่ชิงชนะเลิศ เรียนเชิญครับ